สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของมารยาทไทยค่ะ การเคารพนะคะ โดยการกราบและการไหว้นะคะ เป็นวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยนะคะ นักเรียนควรจะแสดงความเคารพโดยการกราบและการไหว้ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ เรามาดูการกราบผู้ใหญ่กันนะคะ การกราบผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้ที่มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะ รวมไปถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ เราจะใช้การกราบถ้าเรานั่งนะคะ เราจะนั่งในท่าพับเพียบนะคะ แล้วก็กราบลงไปโดยไม่แบมือหนึ่งครั้งนะคะ แขนทั้งสองข้างค่อมกับหัวเข่าเอาไว้นะคะ ไม่แบมือกราบเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ ส่วนเมื่อเป็นท่ายืนนะคะ เราจะเรียกว่าการไหว้นะคะ การไหว้ก็เป็นการประนมมือนะคะ แล้วก็จรดลงที่ใบหน้า เราจะใช้การไหว้ระดับที่สองก็คือปลายจมูกตรงนี้นะคะ เอานิ้วหัวแม่มือนะคะ นิ้วโป้งเนี่ยชนกับปลายจมูกตรงนี้นะคะ ท่านี้ ท่านี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะย่อลงไปเล็กน้อยโดยการถอนเท้าข้างใดข้างหนึ่งที่เราถนัดลงไปข้างหลังแล้วก็ย่อลง ส่วนผู้ชายก็ก้มหัวลงเฉยๆไม่ต้องย่อนะคะ การพูดคุยกับผู้ใหญ่นะคะ เราจะใช้คำที่น่ารักเหมาะสมกับเราในวัยเด็กแบบนี้จะเรียกว่าหนูนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ หรือว่าผู้ชายเด็กผู้ชายบางคนอาจจะเรียกว่าผมก็ได้นะคะ พูดจาไม่แข็งกร้าวนะคะ ไม่ก้าวร้าว ไม่หยาบคายนะคะ พูดจาสุภาพ มีหางเสียง มีครับ มีค่ะทุกครั้งนะคะ ใช้คำพูดที่แสดงถึงความมีมารยาทนะคะ เช่น ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะนะคะ รวมไปถึงถ้าเจอกันก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้วยนะคะ เมื่อจะทำอะไรนะคะ ควรขออนุญาตก่อนนะคะ ไม่แย่งพูดหรือว่าพูดแทรกผู้อื่นโดยที่เขายังพูดไม่จบนะคะ ไม่พูดเรื่องส่วนตัวของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ และไม่พูดพาดพิงผู้อื่นด้วยนะคะ เราจะพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ ไม่พูดเรื่องไร้สาระ กรณีที่ยืนพูดกับผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆจะต้องยืนตรงเท้าชิด แล้วก็กุมมือไว้ข้างหน้าประสานกันนะคะ ก้มตัวเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องก้มเยอะนะคะ แล้วก็พูดกับผู้ใหญ่โดยการสบตานะคะ ในกรณีที่ได้ยินเสียงเพลงชาติเด็กๆทำกันอยู่แล้วก็คือ ยืนตรงเคารพธงชาตินั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ มารยาทในการต่อแถวในการซื้ออาหารนะคะ หรือว่าการรับอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ เด็กๆไม่ควรจะแซงคิวคนอื่นนะคะ ควรจะต่อแถวเพื่อที่จะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ในกรณีที่ไปอยู่ในสาธารณะหรือว่าที่ที่ชุมชนนะคะ ถ้าเด็กๆจะข้ามถนนเด็กๆก็ดูตรงทางม้าลายก่อนนะคะ แล้วค่อยข้ามถนน ก่อนข้ามถนนก็ให้สังเกตซ้ายขวาอีกทีนะคะ ว่ามีรถมาไหม ถ้าไม่มีค่อยเดินข้ามไปนะคะ ไม่ใช่ว่าวิ่งออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวรถจะชนเอานะคะ การเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ในกรณีที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย เราควรจะทำความเคารพก่อนนะคะ แล้วค่อยก้มหัวแล้วก็เดินผ่านไปนะคะ ส่วนในกรณีที่ผู้ใหญ่กำลังนั่งอยู่นะคะ เราควรจะคานเข่าหรือว่าอ้อมไปทีหลังนะคะ ไปข้างหลังผู้ใหญ่ กรณีที่ผู้ใหญ่นั่งลงกับพื้นนะคะ เราก็ควรจะใช้วิธีคานเข่าผ่านไปนะคะ และในกรณีที่เดินนำหน้าผู้ใหญ่หรือว่าเดินตามผู้ใหญ่นะคะ ไม่ควรจะเดินแบบว่าชิดเกินไป ควรจะเดินแบบเยื้องๆนะคะ การนั่งพับเพียบนะคะ เด็กๆดูตามรูปได้เลยนะคะ เราจะพาดขาทั้งสองข้างนะคะ ไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็เก็บปลายเท้า เอามือกุมกันไว้ตรงหน้าตักนะคะ แล้วก็นั่งหลังตรง การนั่งบนเก้าอี้นะคะ เด็กๆ เราจะนั่งตัวตรงสำรวมกิริยา เอามือวางไว้ตรงหน้าตัก การยืนนะคะ การแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ เราไม่ควรจะใส่กางเกงหรือว่ากระโปรงที่สั้นจนเกินไปนะคะ ควรจะสวมเสื้อผ้าที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็สุภาพนะคะ โดยเฉพาะการไปวัดนะคะ ควรจะสวมเสื้อผ้าที่รัดกุม ทั้งเด็กๆยังต้องใส่เสื้อผ้าที่สะอาดด้วยนะคะ มาดูใบงานนี้กันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆระบายสีแกะนะคะ หน้าข้อความที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง เมื่อพบผู้ใหญ่เราเข้าไปกอดแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ แกะตัวที่หนึ่งก็ไม่ต้องระบายนะคะ แกะตัวที่สองค่ะ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ควรเดินค้อมตัวเล็กน้อย ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง ข้อที่สาม การปฏิบัติตามมารยาทไทยจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและมีฐานะร่ำรวยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีคนรักคนเอ็นดูนะคะ เพราะว่าเราทำตัวดีสำรวมนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เมื่อไปวัดควรแต่งกายด้วยชุดสวยงามสีสันสดใสและราคาแพง ไม่ต้องค่ะ ข้อที่ห้า เมื่อพบกันเราจะทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่เลยนะคะ ข้อที่หกค่ะ มารยาทไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ที่คนไทยจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของแก่เรา ควรไหว้และกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ถูกต้องไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสิ่งที่เราควรทำนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เมื่อยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ให้ยืนเอามือทั้งสองข้างไขว้หลังไว้ ไขว้หลังไว้ อ่า ไม่ควรนะคะ ระบายตามที่ครูหมิวระบายเลยนะคะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city. You know I always.